นะคะ
นึกว่าชอบระยะ 4 กิโลเมตรนะครับ
บรรยากาศ ศรีสะเกษรันนะครับ
ในช่วงนี้ครับนักวิ่งก็ทยอยเข้ามาโอ้โหเห็นเต็มเลยครับบริเวณด้านหน้าจุด
จะออกสตาร์ท เวลาประมาณตี
นะครับโอ้โห
5:15
บรรยากาศค่อนข้างดีครับวันนี้ไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาวครับ
นะครับ เลื่อนเวลาจากตี 5 ออกไปนะครับ วันนี้มาทำหน้าที่ bike marshal นะครับผม
และก่อนที่ทุกท่านจะออกจากจุดสตาร์ทได้เราก็จะต้องพาทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดก่อน
ครับ ใช่แล้วนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านอนุพงศ์สุขพงศ์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะครับได้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีครับ
ร อเวลานะครับ
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะผู้มี
เท่าที่เห็นนะครับตอนนี้มี ท่านรัฐวิทย์อังคสุนเกียรติประธานหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษก็มาถึงแล้วนะครับท่านธาตรีสิริรุ่งวณิชท่านสุริยาบุตรจินดาท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษก็มาถึงแล้วครับ ท่านพนัสจันทร์คำนะครับหัวหน้าสำนักงานจังหวัดศรีสะเกษ
เยอะไหมขนาดนี้ เยอะเท่าทุกครั้งไหม
ก็ มาถึงแล้วครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านครับรวมถึงท่านเฉลิมรัตน์เรืองวราพงศ์ท่านคลังจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
น้อยกว่าปะ
ท่าน อัคยารัชวงศ์นะครับท่านสปสพื้นที่
อ่า ซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ
และคนนี้ไม่มาไม่ได้นะคะท่านชัยนรงค์ผู้โตค่ะผู้ว่าการจังหวัด ศรีสะเกษนะคะ พรชัยชุมพรค่ะผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
คึกคักมากนะครับ นักวิ่งมาวอร์มแต่เช้าเลยนะครับ แต่เลทออกไปนิดนึงนะครับเผื่อ
รวมถึงท่าน
คนที่เข้ามายังไม่ถึงงานนะครับ
ปริญญาแก้วเรืองครับท่านรักษาการจัดหางานจังหวัดศรีสะเกษนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีท่านขนส่งจังหวัดศรีสะเกษครับท่านสมพงษ์เทียนชัยเกิดศรีครับ
ค่ะท่านรองประธานหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษค่ะท่านบุญเกียรติทวีสุขศิรินะคะต้อนรับทุกท่านนะคะ
ขอต้อนรับท่านจำเริญทรมูลครับท่านผู้อำนวยการสถานีอุตุนิยมวิทยาศรีสะเกษครับท่านพรณภาชาชุมพรท่านผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดศรีสะเกษ นะครับ
แล้วก็เห็นท่านมา warm up ด้วยนะคะท่านรัชนีวันสักวงศ์ค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬาจังหวัดศรีสะเกษนะคะ
รวมถึงท่านผู้